พระคถานี้เป็นพระคถาโบราณก่อนสวดบทพระคถานี้ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบแลลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคถานี้สืบเนื่องต่อไปข้าพเจ้าขออารัธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกทุกพระองค์ พระอรหันตุทุปะองค์พระธรรมและพระอริสง์ทั้งหลายอีกทั้งบิดามันดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมาทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลโปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในการละครั้งนี้ด้วยเถินนโมตัสสะ พักวโตอระหะโตสัมมาสัมพุธทธะนโมตัสะพักวโตอระหะโตสัมมาสัมพุธทธัะนโมตสะพักวโตอระหะโตสัมมาสัมพุธทธัะาสาธุสห ah ัสนโตเทวินโตทิพยะจักขุงวิโสทายิ อิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิ ου, สสท,ทูสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยะจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิ ου, ท,ทูสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยะจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุ สหัสนโตเทวินโตทิพะยะจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิะทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพะยะจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยะจักขงุง วิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสน ah โตเท, h, to, ทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขุงวิโสทายิอีกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขุงวิโสทายิอีกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิโลกวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิโลกวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอีกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอีกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต พยจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสั่งมิโลกะวิทูสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสั่งมิ โลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพ OK ุทาาสธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทว,วินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาธุ uh สหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโส itu. ทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตท,ทิพยะจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยะจักขงุงวิโส,สทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทุสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทุสาธุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูส, e สาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนตโตเทวินโตทิพยจักขุงวิสสสโสทายิอ, ik, อิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสารรทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิโลกวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิโลกวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขงุงวิโสทายิอิก Vision, ะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขงุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูส, ah Rig, สาทุสห ah ัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทาย,ยิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต าท,าท,ทิพยะจกาายักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาท,ทสุสหสัสเนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขงุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิโลกวิ ah to, ทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยะจักขงุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิโลกวิ ah to, ทูสาทุสหัสนโตเทวินโตทิพยะจักขงุงวิโสทายิอิกวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยะจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโตทิพยจักขงวิโสทายิอิกกวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหัสเนโตเทวินโต ทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาทุสหเสนโตเทวินโตทิพยจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิ โลกะวิทูผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถาได้ประพฤติได้ปฏิบัติดีแล้วนะโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้พบเจอแต่ความดีได้พบเจอกัลยามิตรที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาบทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพสมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีเสริมสร้างบุญสร้างบารมีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสืบเนื่องนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุสาธุ